ในส่วนของ create bill อันนี้ก็จะเชื่อมกับตัว accounting ค่ะ อันนี้ก็หน้าเหมือนกันกับฝั่ง customer invoice เลยค่ะ อันนี้เป็นตัว vendor bill ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะส่งมาในสถานะ draft ส่งชื่อของ vendor ส่งสินค้ามา อันนี้เราก็ตั้งหนี้เตรียมจ่ายเงินได้เลยค่ะ มันก็จะมาแสดงอยู่ที่ vendor bill ตรงนี้โอเคค่ะ อันนี้เราก็สามารถทำจ่ายเงินได้เลยค่ะ การจ่ายเงินก็ไปที่ vendor payment ตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าแบบง่ายๆในระบบก็จะมีตรง register payment ค่ะ เคสนี้ก็คือจ่ายทำจ่ายไปได้เลยตามปกติ แต่ว่าถ้าเกิดการจ่ายนั้นมีทำพวกหักหน้าที่จ่ายด้วย อันนี้ก็แนะนำให้ไปที่ vendor payment ค่ะ หน้าฟอร์มก็เหมือนกันเลยค่ะ เลือกชื่อของ vendor เลือกวิธีการจ่ายเงินค่ะ ระบบก็จะไกด์พวกบิลที่เราจะต้องจ่ายขึ้นมาให้ค่ะ อันนี้ก็จะไกด์ขึ้นมาให้เลย แล้วก็ทำจ่ายได้เลยตามปกติค่ะ แล้วก็มี cash short cash over มีส่วนลด มีค่าธรรมเนียม อันนี้ก็คือมีเหมือนกันค่ะ แล้วก็หักหน้าที่จ่ายก็ทำที่ตรงนี้ได้เลย ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าในตัวระบบจะมีอีกอ่าการจ่ายเงินอีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือในส่วนของ Petty Cash ค่ะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว Petty Cash อันนี้ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับจ่ายพวกค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดภายในองค์กรนะคะ อย่างเช่นพวกค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หรือค่าอื่นๆนะคะ ที่มันเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็มาจ่ายที่ Petty Cash ได้ ถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยมีในส่วนของการทำเงินสดย่อยอะค่ะ หรือ Petty Cash ก็สามารถใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะในตัวของ Petty Cash ค่ะ มันก็จะเริ่มมาตั้งแต่ในเรื่องของการตั้งวงเงินสดย่อยนะคะ ว่าในรอบนั้นๆเนี่ยเราจะสามารถตั้งวงเงินสดย่อยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างเช่นอาจจะฟิกไว้เลยไหมว่าเดือนละ สามหมื่น อะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็คือสามารถมาทำเบิกเงินสดย่อยเพิ่มได้ค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นในตัวระบบเนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้ค่ะว่า สมมติว่าเราตั้งไว้ว่าอาจจะให้ limit อยู่ที่ สามหมื่น เนี่ย อันนี้ก็คือเวลาที่ user เข้ามา create รายการนะคะ เวลาที่มีการตั้งขอเบิกไปเกิน สามหมื่น เนี่ย ระบบก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาให้ ว่าแบบมันเกินวงเงินตามที่เรากำหนดนะ อันนี้คือจะยินยอมให้ตั้งเบิกไหม หรือว่าจะ cancel รายการไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างพวกการตั้งเบิกในระบบ อันนี้ก็สามารถมากรอกข้อมูลได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะทำจ่ายก็ให้มาที่ Petty Cash ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกรายการจ่ายในระบบทั้งหมดเลย ค่ะ ก็อย่างเช่นอาจจะเป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์ อันนี้ก็มาจ่ายเพิ่มที่ Petty Cash ก็ได้ แล้วก็ในส่วนของ Petty Cash อันนี้ก็สามารถทำพวกหัก ณ ที่จ่ายได้ด้วยนะคะ แบบอย่างเช่นเราอาจจะจ่ายค่าบริการเล็กๆน้อยๆแต่เราจะมาจ่ายจากตัว Petty Cash นะคะ อันนี้ก็จะมีตัวหัก ณ ที่จ่ายให้ สมมุติว่าจะต้องมีการทำหัก ณ ที่จ่าย อันนี้ก็จะเป็นพวก transaction log ก็คือมันจะเป็นพวกราย รายการเคลื่อนไหวของ Petty Cash ทั้งหมดเลยค่ะ แบบเช่นมีการเบิกเงิน หรือมีการจ่ายออกก็จะมารวมอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนนี้ก็สามารถดูพวกรายการหัก ณ ที่จ่ายเพิ่มได้ ตรงนี้มันก็จะมีเมนูแยกอยู่ ค่ะ ก็สามารถมาดูเพิ่มได้
สมมติถ้าเกิด การนำตัวฟีเจอร์ของ Petty Cash ไปใช้ อย่างเช่นเราอยากจะแยกบัญชีส่วนตัวหรือบัญชีหลักของบริษัท ออกจากกันอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าเราไปเลี้ยงพนักงาน เอาไปเลี้ยงลูกค้าอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นการเบิกแบบยิบย่อย แต่ว่าสุดท้ายมันจะลิงก์กลับมาที่ระบบภาษีให้ได้ แล้วก็เป็นบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทแบบมีหลักฐานต่างๆให้ด้วยนะครับครับ อันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์มันก็คือเหมือนกับเราเบิกเงินเป็น petty cash ไว้เลย เป็นบัญชีกลางของบริษัท คือไม่ยุ่งกับบัญชีส่วนตัวของกรรมการ แล้วก็ไม่ใช่บัญชีหลักของ บริษัท เพราะบัญชีหลักของบริษัทมันต้องเปิด invoice ต้องทำ พี โอ ใช่ไหมครับ แต่ว่าบางบางอย่างที่เป็นค่าใช้จ่ายที่แบบเราจ่ายเดียวนั้น หรือไปจ่ายค่าอื่นๆมาแล้ว น้องๆพนักงานในบริษัทเบิกขอเบิกไปก่อนอย่างเงี้ยครับเราก็จ่ายเงินสดไปแล้วก็มาบันทึกในระบบนี้